สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับ ไม้แคคตัสหรือว่าไม้ในกลุ่มกระบองเพชรนั่นเองนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับไม้สวยๆงามๆนะครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่าย ไม้เหล่านี้อยู่ในตระกูลกระบองเพชรหรือว่า ไม้ในเหล่าแคคตัสนี่เองนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ Opuntia monacantha ก็เป็นกระบองเพชรที่ มีรูปร่างลักษณะลำต้นแบน แล้วก็จะมีขนหรือหนามรอบต้นนะครับ แล้วยอดของเขาก็จะ ออกเยอะมากนะครับ ทำให้มีชื่อภาษาไทยที่เรียกกันว่า กระบองเพชรสามร้อยยอดนั่นเองนะครับลักษณะก็จะคล้ายๆกับหูกระต่ายนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่หูกระต่าย อันนี้เป็น Opuntia monacantha ก็เป็นไม้กระบองเพชรหรือไม้แคคตัสในกลุ่ม Opuntia นั่นเองนะครับ ซึ่งไม้ในกลุ่ม Opuntia เนี่ยก็มีเยอะมากหลากหลายสายพันธุ์นะครับในบ้านเราเนี่ย วันนี้ก็จะมาพบกับแคคตัสหรือกระบองเพชรตัวนี้นะครับ ก็เป็นไม้ที่น่าปลูกน่าสะสมอีกตัวนะครับ เป็นไม้ที่ลักษณะลำต้นเนี่ยแปลกสวยงาม ลำต้นจะมีรูปร่างลักษณะแบน ก็ วันนี้นำเสนอเรื่องการเปลี่ยนกระถางนะครับ เนื่องจากว่าเขาอยู่ในกระถางสองนิ้วเนี่ยลำต้นเขาขึ้นเต็มกระถางแล้ว แล้วก็เนี่ยครับต้นใหญ่มากแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสามนิ้วนะครับ ก็ทำได้ด้วยการเนี่ยครับยกออก จากกระถางเดิมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในกระถางใหม่ แล้วก็เติมดินให้เต็มนะครับ ข้อสำคัญก็อยู่ที่ดินปลูกแค่นั้นเองนะครับ ใช้เป็นดินสูตรดินโปร่งนะครับ ดินที่เรารดน้ำลงไปแล้วน้ำไม่ขังน้ำไม่แฉะ รดน้ำลงไปแล้วน้ำไหลผ่านได้สะดวก อ่า อันนี้ก็จะทำให้แคคตัสของเรา หรือว่ากระบองเพชรของเราเติบโตได้อย่างดี และก็ไม่เน่าเวลาโดนฝนตกใส่ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆสำหรับ การปลูกการดูแล Opuntia monacantha ก็เป็นหนึ่งในไม้กระบองเพชรที่ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่า อ่า เนื่องนอกจากว่าจะ ปลูกเพื่อ ความสวยงาม ปลูกเพื่อเป็นไม้ ประดับแล้วนะครับ ผลของเขานะครับ เมื่อเขามีอายุใหญ่พอสมควรนะครับ มีอายุ หลายปี มีอายุใหญ่ มีต้นใหญ่พอสมควร เขาก็จะมีดอกมีผล ซึ่งผลของเขาก็จะนำมารับประทานได้นั่นเองนะครับ เป็นไม้ที่ปลูกได้สวยงาม และก็ผลกินได้ด้วย อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการนำเสนอ กระบองเพชรอีกตัวนะครับ ที่ อ่า คิดว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจหามาปลูกหามาสะสมกันนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนกระถางหรือว่าการปลูกแคคตัสเนี่ยข้อสำคัญก็ควรใช้ถุงมือนะครับ เพราะว่า อ่า แคคตัสเนี่ยหรือกระบองเพชรเนี่ยเป็นไม้ที่มีหนามอยู่รอบลำต้นนะครับ ดังนั้นการปลูกหรือการเปลี่ยนกระถางนะครับ ต้อง ใช้ถุงมือหรือว่าใช้อุปกรณ์สวมมือป้องกันนะครับอ่าก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการนำเสนอแคคตัสตัวแปลกๆใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ชื่อว่า Opuntia monacantha นะครับตัวนี้หรือชื่อภาษาไทยเรียกว่า กระบองเพชรสามร้อยยอดนั่นเองนะครับ ซึ่ง ไม้ในกลุ่มกระบองเพชรเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกปลูกนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นกระบองทองนะครับ กระบองทองก็เป็นอีกต้นนะครับที่น่าปลูกน่าสะสม เนื่องจากว่าเขาเป็นลักษณะลำต้นตรงกลมใหญ่ แล้วก็ขนหรือหนามจะเป็นสีเหลืองนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับกระบองทองนะตัวนี้เป็นกระบองทองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นแคคตัสที่น่าปลูกอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นแคคตัสที่ไม่มีหนามนะครับลักษณะจะคล้ายกับผลของมะเฟืองนะครับเนี่ยครับอวบอ้วนสวยน่ารักมากนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะที่จะวางบนโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่มีหนามนะครับ แคคตัสตัวนี้ก็เป็นแคคตัสอีกตัวนะครับ ซึ่งไม้ในกลุ่มแคคตัสหรือว่าไม้กระบองเพชรเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกปลูกมากนะครับ ดังนั้นเราก็เลือกหามาปลูกให้เหมาะสมกับฟาร์มต้องการหรือว่าฟาร์มเหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าก็จะมานำเสนอต้นไม้สวยๆแปลกๆต้นไม้ประดับไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะครับอ่าก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันเรื่อยมา